โอ๊ย บาดลาเบิ่งหัวนี่ดูลูก ห้องมาอีกแล้ว อีหลาอย่ามาใกล้แม่ลูกแม่กำลังกลนมันหัวใหญ่ๆพุ่นน่ะลูก โอ้มันมันมันลูก มัน โอ้ย มันลูกมันอีหลาอย่ามาใกล้พุ่นน่ะ หัวบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ ไปละอวดอวดละ หมดแล้วมั้งนี่ หมดแล้วลูก ค่ะสวัสดีค่ะอิ๋ง Youtube นะคะวันนี้พา เพื่อนๆมาขุดมันค่ะมันอยู่สวนหลังบ้านนะคะอยู่ตรงนี้เองค่ะ เล็กๆค่ะ ประมาณเม็ดคูณเม็ดนะคะ ปลูกไว้เหมือนกันค่ะเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่ามันเห็บหรือว่ามันข้าวเหนียวนะคะ ก็หากินยากเหมือนกันค่ะจะเป็น มันแบบโบราณสมัยก่อน สมัยพ่อกับแม่จะเป็น หัวเล็กๆเกิดเต็มเดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ จะมีอยู่วันนั้นไปตลาดห้วยเดื่อซื้อมา หนึ่งกิโลยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็เลยลองเอามาฝังดินตรงนี้ไว้ค่ะเอาดินกบไว้นะคะ ก็ ขยายได้หลายหัวเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปชั่งกิโลดูนะคะ ถ้ามีพื้นที่ดีๆก็คงจะได้เยอะกว่านี้ค่ะ ตรงนี้มันก็เป็นพื้นที่เล็กๆค่ะ เพราะว่าเราปลูกหลายอย่าง ปะปนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วันนั้นก็มาขุดมันเทศ มันเทศมันญี่ปุ่นค่ะ กำลัง แตกยอดใหม่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็คงจะไปขยายพันธุ์ต่อ สมัยก่อนแต่พ่อแต่แม่ก็จะมาเก็บอยู่ตรงแบบนี้แหละที่ไปต้มกินนะคะ นี่เดี๋ยวอันนี้เอาไปขยายพันธุ์ ตรงนี้มันจะแก่จัด อันนี้ไป เอาไปปลูกใหม่ เอาตรงนี้ เนี่ยจะเป็น ไปตามตรงนี้ ไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ยร่วม ร่วมจะยี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ย ที่ยังไม่ได้ไอ ได้สัมผัสกับมันข้าวเหนียวนี้นะคะ เพิ่ง เพิ่งยี่สิบปีเพิ่งมาสัมผัสอีกรอบหนึ่ง บังเอิญวันนั้นนะคะ ไปตลาดห้วยเดื่อ ไปเจอพอดี เออ ก็บอกว่า เอ๊ะ มันเป็นมัน มันเห็บตั้งแต่สมัยโบราณนี่นะ สมัยแต่ แต่แม่กับพ่อสมัยก่อนเคยกิน มันจะเป็นเหนียวเหนียว ทำของหวานก็ได้นะคะ แล้วก็ไปนึ่งจิ้มน้ำตาลเฉยๆก็ได้ก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างทีนี้ก็เดี๋ยว จะนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าข้างในเนื้อข้างในจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปคัดลูกเล็กๆออก แล้วก็เอาเยอะเหมือนกันค่ะ
ได้มา
หัวใหญ่ด้วย มีหัวใหญ่หัวเล็ก เนี่ยหัวเล็กมีทุกขนาดเลย เล็กนิดเดียวก็มีนี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างมันกันนะคะ อืม เออ จะล้างยาก แล้วเราก็ตัดออก เดี๋ยวเราก็ไปปลูกต่อไปฝังดินต่อเลยเนี่ย มีสิทธิ์ได้กินอีก ค่ะ เราจะ แบ่งเป็น สามส่วนเลยนะคะ ส่วนนี้หัวใหญ่ๆ ตั้งใจแล้วค่ะ จะทำ ข้าวเหนียวดำนะคะ ใส่ มัน ใส่มันข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ อีก ส่วนที่สอง อันนี้จะเป็นนึ่งนะคะ นึ่งจิ้มน้ำตาลเหนียวนุ่มน่าดูเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนที่สองนะคะ อันนี้ส่วนที่สามเราก็จะไป ต่อยอดนะคะ เอาไปลงแปลงปลูกอีกนะคะ ไป เอาไปปลูกไว้ที่เดิมนี่แหละค่ะ อันนี้ก็วิธีการปลูก เดี๋ยวก็ค่อยไปติดตามคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะปลูกให้ เพื่อนๆดูนะคะ ก็ถ้าใครมี ก็เอามาปลูกทิ้งไว้นะคะ
เอาฝาปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมารอดูที่ตอนสุก กันนะคะ อืม ถ้าเป็นแบบนี้ก็สุกแล้วค่ะ มันจะเป็นแตกระแหงอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะ
ค่ะ ทีนี้เราก็มาปอกมันข้าวเหนียวนะคะ หรือว่ามันเห็บค่ะ มันจะเป็นเปลือกบางๆนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เนื้อข้างในค่ะ ขาว
เอาไปทำของหวานก็ได้ ไปเชื่อม หรือว่าไปบวดมันก็ได้นะคะ อร่อยมากค่ะ วิตามินแร่ธาตุสูงเลยนะคะ กินแล้วอิ่มท้องเหมือน ข้าวเหนียวเลยค่ะ หอมนุ่มนะคะ รสชาติ จะออกนัวๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ที่ปอกมัน ข้าวเหนียวค่ะ ก็จะเอาน้ำตาล เผื่อใครชอบหวานนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานนะคะ ก็สามารถ กินได้เลยค่ะ นี่ก็ พอดีจะเอาไปทำบุญนะคะ ไปที่วัดค่ะ น้ำตาลใส่ข้างๆ เสร็จแล้วค่ะ ในลักษณะที่เราจะเอามาทานนะคะ เราก็ปอกสามารถที่จะไปทำของหวานก็ได้ค่ะ หรือว่าจะกินเปล่าๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปอกแล้วก็น้ำตาลวางลงข้างๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็กินได้เลยค่ะ ก็ ก็จิ้มกินได้เลยนะคะ เขาจะเหนียวนุ่มค่ะ เหมือนกับข้าวเหนียวค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ